คันไปท่งฝนน้ำมันเบิดพอดี
เขาต้องฝนไกลกันไปถ้าพี่กับไกล
จ้าไปทั้งพี่กับไกล
แต่ว่ากุจิกนี่ไกลเพราะมันโค้งเด้
นั่นเห็นบ่เพิ่นบอกว่าจะไปทางกุดที่ไกลไกลที่ละลาดไปนี่
กุจิกมันไกล เพราะมันโค้งเด้โค้งพุ่นน่ะ
บ้านเชียง จ้า
พุ่นไปออกเส้นแยกบ้านกุจิกพุ่นน่ะ
บ้านอาจารย์อยู่ไสน้อจ้า
ผมอยู่อุดร
อุดรพุ่นติ
ครับอยู่อุดร ผมก็มาทางบ้านเชียงนี่
เห็นบ่
มาหนองเม็กก็เลี้ยวเข้าบ้านเชียงนี่
ก็ว่ามันบ้านอาจารย์อยู่หนองบัวบานพุ่นซั่นดอก
บ่บ้านอยู่อุดร
โอ้
ก็เลี้ยวมานี่สิใกล้คันมาทางนี้ก็ไกลเด้บัดนี้ ไปเขา
จ้ามาทางนี้แหละมันไกล
ไกลบ้านกุจิกน่ะพุ่นแล่นไปฮอดกุจิกก็โค้งเข้ามาอีก
จ้า อ๋อนั่นเห็นบ่มันไกลเพิ่นว่าคันมาทางกุดจิกมันไกลไปลัดไปบ้านเชียง
ไกล ไปนี่ 10กว่ากิโลนี่มัน
นี่10 กว่ากิโลมันไกล
ออกแยกหนองเม็กนี่
ลัดไปพี่กันเฮาได้ยินบ่ไปทางบ้านเชียงมันไกล
ใกล้ๆ เห็นแล้วบ่เห็นเลขแล้วบ่
059
<laughs>
บ่เคยมาจักเที่ยวเขาเจ้ามานำเป็นหมู่
เออถูกแล้วละถูกแล้วละถูกแล้วละ
จ้า หาหลงทางเที่ยวก่อนนั่นลงไปบ้านหนองบัวบานพุ่นน่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs>
เข้าวัดป่านั่นน่ะ
โอ้ สงสัยเพิ่นอยากให้ไปกราบเพิ่นติ
จ้าไปพุ่นแล้วไปผู้เดียวขึ้นนอนไปทั้งหมองอันอิหยังก็ห้วยหลวงอ่ะน่ะ
ไปกราบเพิ่น อืม
ไปผู้เดียวหมู่เขาเลยว่าให้เจ้ารถเจ้าการนำทางเจ้าก็ไปไกลแต่หาไปตายไปหลงผู้ใดสิไปนำบ่เจ้า
<chuckles>
เขาเลยเอาเขามานำว่าก็มาท่านอยู่กับสาธุอยู่ดอก
ครับๆได้บุญแล้วล่ะเฮา
จ้าสาธุเพิ่นก็บ่มีอิหยังต่อตัวแม่นบ่จ้ะอาจารย์
ได้บุญ บ่มีหมดแล้วนี่เมื่อได้โลดเมื่อโลดเมื่อแล้วเฮาบ่มีหยังแล้ว
เบิดแล้วแม่นบ่เมียได้แม่นบ่จ้ะ เพราะว่าพากันบ่ทันได้กินอีหยังอยู่
อ้าว
กินแต่กาแฟมาแต่มื้อเช้า
บ่อ้าวบ่ได้กินข้าวบ่มาฮอดนี่
บ่แล้ว
มาบ่ทันเพิ่นบ่ตอนบิณฑบาต ไปกินข้าวไปหากินก๋วยเตี๋ยวบ้านเชียงพู้น
หาไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน อาจารย์ก็ลาโลดเด้ออาจารย์จ้าจ้า
ครับๆโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆร่ำรวยเด้อ
มันสิเน้นตัวใดอาจารย์
ฮะ
สิเน้นตัวใด บัดนี้
0405
ติ ก่อนบางนึงซื้ออยู่04
0405 0405ซื้อเอาโลด
นี่
ถือ
โอ้สาธุ โอ้สาธุค่ะจังใดสิคันโชคดีสิไปหาอาจารย์
ครับผมครับๆๆสาธุร่ำรวยร่ำ
สาธุสาธุเด้อสิเขียนเข้าหาสิถามเด็กน้อยอยู่อยู่ผู้เดียวเฮ็ดบ่เป็นอยากคอมเมนต์น่ะอยากเข้าเพิ่น
เออๆ เออๆ ให้เด็กน้อยเขา พิมพ์ให้
เนาะ
เออพิมพ์ให้
ยังอยากเขียนเขาทักทายอาจารย์แหมสิเฮ็ดจั่งใดค่อยสิเข้าเป็นบ่ยากติ
เออๆ บ่ยากเอาไปพิมพ์ ให้เด็กน้อยพาเฮ็ดจักเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็ได้ดอก
จ้ะ
เดี๋ยวเราผมสิเข้าไปถ่ายเพิ่นจักหน่อยเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะจ้ะ
ครับขอบครับๆโชคดีเด้อโชคดีเด้อ
น้ำสิเล่นแหมมาต้องใส่
ไหนตัวเลขได้แล้วบ่ท่านตัวเลขได้ยัง
ได้แล้ว
เอามา นี่บ่ โอ้สวยงามมาก เดี๋ยวถ่ายเคารพ นี่ครับตัวเลขที่ ประทับทรงร่างปู่นะครับนี่ได้ตัวเลขนำโชคนะครับท่านก็จดเอาไว้นะครับ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับขอให้ใช้วิจารณญาณใช้สติปัญญาพิจารณาดูนะครับตัวนี้น่าจะเป็น0นะครับในตัวนี้5นะครับ อันนี้ก็เหมือนเลข6เลข0เลข9นี่เลข7นะครับเลข7นะครับเนี่ย อ๋อก็ลองพิจารณาดูนะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาชมนะครับ
เป็นตัวไหนมั่งอาจารย์
ตัวนี้น่าจะเป็นเลข5นะครับตัวนี้นี่ตัวนี้ผมจะชี้ให้ดูนี่
ครับ
เลข5อยู่ตรงนี้อันนี้เลข 0ตัวนี้ก็เป็น0ก็ได้เป็น6ก็ได้เป็น 9ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น9ชัดเจน
ครับ ครับ ครับผม
ตัวนี้ก็จะเป็น7ผมจะซื้ออย่างนี้นะสมาชิกเรา005นะครับ059 79เป็นเลขล่างนะครับเลขท้าย2ตัวนะ เลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้เป็นรางวัลที่1นะครับนี่ ปู่อาจจะเขียนสลับกันหรือไปอย่างนี้ก็ได้นะ ปู่เพิ่นจะเขียนอย่างนี้ก็ได้เป็น 509นะครับ
ทำแน่นๆนะ 509
509นะครับเป็นรางวัลที่1นะนี่ปู่ให้เนี่ย เพราะเพิ่นบวงสรวงเพิ่นจะชอบให้รางวัลที่1เลขท้ายรางวัลที่1นะครับ509นะครับ
509
ซื้อก็สลับกันนะครับสมาชิกเราก็ใช้สติปัญญา5005 0990 5995นะครับซื้อกันไว้คนละใบนะ สลากกินแบ่งรัฐบาลต้องซื้อกันไว้อย่างละใบนะครับ ไม่ใช่ซื้อตรงๆนะเราไม่ใช่ว่าซื้อตรงอย่างเดียวเราต้องฉลาดด้วยนะปู่เพิ่นชอบคนฉลาดนะครับต้องซื้อ2ใบ3ใบ ซื้อ5005อย่างนี้นะครับ
อาจารย์ย้ำใหม่เลยครับอาจารย์ซื้อ
เพราะว่า เอา น่าจะถ้า3ตัวผมจะซื้ออย่างนี้นะ005 509นะครับแล้วก็ครับแล้วก็590นะครับ
แนวไหนครับ ครับ005 509 590
ที่จะซื้อนะ3ถ้าซื้อสลากกินแบ่งตอนนี้ถ้าซื้อ2หลัก10หลักหน่วยต้องซื้อแบบนี้นะสมาชิกเรา5005 5995นะครับ แล้วก็0990นะครับ แล้วก็ซื้อ07ไว้ด้วยนะครับสมาชิกเราเผื่อมันไปทางนี้นะ พ่อปู่เพิ่นให้โชคเพิ่นจะต้องให้เราใช้สติปัญญานะไม่ใช่ว่าดูไปแล้วก็ ซื้อไปทื่อๆเลยนะครับเราต้องดูไปด้วยแล้วซื้อไปด้วย แต่ที่ผมชอบเนี่ยผมชอบ005นะเนี่ย
ครับ
เพราะมันใกล้กันมากเลยเนี่ย005
อาจารย์นี้จะชอบเป็น 005ใช่ไหมครับ
509 ครับครับ
509นะ
เดี๋ยวไปดูสลากกินแบ่งรัฐบาลนะถ้ามีผมจะซื้อนะเนี่ย
ข้างบนเป็นอะไรอาจารย์
บนน่าจะเป็น005นะ หรือ509ก็ได้ มันอยู่ด้วยกันนี่
ตัวบนสุดอาจารย์ว่าตัวไหนครับตัวบนสุด
บนนี่79
เป็น79เหรอครับ
79 79 79ก็มีเลขอยู่ สองกลุ่มกลุ่มข้างบนเลข79กลุ่มข้างล่าง005เนี่ยมันอยู่ด้วยกันเป็นสามเหลี่ยมนี่
ท่านผู้ชมก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่16ธันวาคม
ปู่ ลองจับดูนะ เอา ขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดี
นี่ก็
นี่
ฟื้นแล้วบ่บาดเนี่ย
อันนี้นางรำเรานะครับนี่
ฟื้นแล้ว
นางรำ ฟื้นแล้วผู้ที่ให้โชคนะครับให้โชคเรานะครับนางรำมาฟ้อนรำนะครับนี่ ฝันไหม ฝันไหม โอ้ อยู่บ้านไหนครับในนางรำนี่ ธาตุน้อยโอ้ เอา แสดงว่าเป็นลูกหลานปู่เนาะ เป็นลูกหลานปู่ก็เลยมาให้โชค เป็นลูกหลานปู่ โอ้ ได้ มีโชคมีชัยแล้ววันนี้สมาชิกเรา ฝากติดตามอุดรธานีทีวีนะครับ ช่อง YouTube นะครับ อุดรธานีทีวีนะครับนี่ถ่าย เป็นกำลังใจให้กับนางรำเราเพราะว่า ฟ้อนรำตากแดดเลยครับวันนี้เหงื่อออกจนจะเป็นลมแล้วครับเนี่ย เพิ่นให้โชคด้วย
ครับ คนนี้จะเป็นร่างของปู่ครับผม
เอ่อ
เป็นร่างของปู่ ปู่ย่าท่าเสด็จครับผม ส่วนอีกท่านหนึ่งก็น่าจะเป็นร่างของแม่ย่าครับผม ในช่วงพิธีรำบวงสรวงนะครับ
อันนี้คือนางรำนะครับ นางรำ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันนี้ ไปดูสลากกินแบ่งรัฐบาล ไปเบิ้งลอตเตอรี่จักหน่อย เดี๋ยวพาเดินดูสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มาเปิดแผงอยู่ตรงนี้
นี่ว่า
คือบ่มี
76 นี่
เดี๋ยวเดินชม เดินชมก่อน
วางแผน วางแผน
ออกตู้เย็นบ่ได้เด้พ่อ
เออ ออกทีวีเห็นมั้ย ออกทีวี ออกทีวี อันนี้ โอ้ มีทั้งให้แนวทางให้ด้วยเลยครับ
ทั้งกำลัง
ตลอดชีพ ตลอดชีพก็มี
ทั้งเลขสามตัวก็มีพร้อม ทั้งได้สองตัวมาแล้ว
เลขดังพร้อมนะคุณ
เออเถอะ
ไม่รู้ตีกันนะครับ
วัยรุ่น วัยรุ่นตีกัน
อย่าตีกันแม่ อยู่ด้วยกัน
นี่เด็ก 76
ไม่ลูกเลขอะไร 76
76 ก็มีนะยาย เอา 76 ไปก่อน 9
ลูกมัน มันหวงลูกมันหมา
76 เหลือสองใบนะครับ
ยังอีกอยู่
สองใบสุดท้าย สองใบ
โอ้ย มี